สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผมวันนี้ Bike Photography จะ พาทุกคนมาถอดขาจานนะครับ ซึ่งไม่ใช่ขาจานชิมาโน่แต่วันนี้มันจะเป็นขาจาน ของแกน BB30 หรือว่าแกน 30 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับตัวนี้เป็น ยี่ห้อของ FSA นะครับ ซึ่งมันจะถอด แตกต่างอย่าง ชิมาโน่นะครับ ก็คือ จะใช้การบีบอัดตัวเข้าหากันนะครับ นี่ฝั่งด้านจาน ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็จะมีเกลียวตรงนี้เหมือนกัน พวกของ Cannondale หรือว่า อย่างของ SRAM นะครับ เราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้แน่นอนไม่มีที่ถอดอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ย้ายมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นเป็น รูน็อตตรงนี้นะครับ รูน็อตตรงนี้นะครับผม ซึ่งอุปกรณ์ทั่วไปที่ใช้ถอดไม่ว่า จะเป็นของเสือภูเขาหรือว่าของ RoadBike เสือหมอบนะครับ เห็นบางคลิปเขาใช้ ประแจหกเหลี่ยมเบอร์8นะครับ เบอร์8แต่ของผมเนี่ยใช้เบอร์10นะครับ หมายถึงตรงนี้ ก็คือมันจะใช้หลักการของการ บีบอัดตัวเข้าตรงนี้นะครับ ให้มันแน่นนะครับ ในส่วนของชิมาโน่เนี่ยก็จะเป็นการ บีบรัดอย่างนี้นะครับ เป็นการจัดอย่างนี้ด้วยสกรูหกเหลี่ยม2ตัวนะครับผม หรือว่า ยี่ห้อขาจานที่เป็น ใส่ แกน24มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่นี่เป็นของ แกน BB30 นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เครื่องมือ นะครับ เบอร์10นะครับ ถอดมันออกมาเลย โอเคนะครับ ก็ใช้ การคลายตัวนะครับ ในลักษณะของหมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนไปด้านนี้นะครับ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ แรงกดด้วยครับออกแรงจับฝั่งนี้ไว้นะครับ ฝั่งนี้นะครับผม จับแน่นๆนะครับ กดแรงๆนะครับ ปื้ยนะครับเนี่ย มันกดแรงพอสมควรนะครับนั่นเห็นไหม เริ่มจะออกมาแล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับผม อาจจะมีฝืดๆนิดนึง ให้มันดันตัวออกมาก็เราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆออกแรงนะครับผม นะ เขาก็จะค่อยๆคลายตัวออกมานะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เริ่มออกมาแล้วนะครับ เนี่ยขยับตัวได้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วเห็นไหมครับฝั่งด้านนี้นะครับ เนี่ยฝั่งด้านนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีฝาปิดอย่างดีนะครับเพื่อไม่ให้เจ้า ที่เป็นตัวสกรูนี้ออกมาตรงนี้เราก็ขันออกได้นะครับหมุนออกได้แต่อาจจะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับถ้าจำผิดก็ขออภัยนะครับ ก็จากนั้นก็ เราก็สามารถ เอาขาจานฝั่งนี้ออกได้เลยนะครับ ต้องเอาแหวนออกก่อน แหวนสปริง นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นลูกปืนนะครับเนี่ยครับเห็นลูกปืนที่อยู่ด้านในกระโหลกแล้วนะครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ นี่ตัวที่สองนี่ตัวที่สาม มีทั้งหมด3ตัว นะครับ ลักษณะการใส่ก็สังเกตดีๆว่าไอตัวชิ้นแรกนี่มันจะมีตัวหนังสืออยู่ด้านนอกเห็นไหมครับมีตัวหนังสือด้านนอกนี้หันออกนะครับหันออกนะครับผม หลังจากนั้นก็สามารถที่จะเอาขาจานออกได้แล้วนะครับเคาะเบาๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ ออกมาแล้ว เรียบร้อยนะครับ ขาจานแล้วก็ออกมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ service ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนลูกปืนหรือทำอะไรเกี่ยวกับชุดลูกปืนนะครับง่ายมากนะครับ Bike Photography ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการถอดขาจาน FSA BB30 นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้หรือว่าจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะเพื่อจะแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ตามรับชมครับสวัสดีครับ